ยินดีต้อนรับสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ แนะนำตัวเลย
ชื่อเจครับ
เจม
มาจากสมุทรปราการครับหนามแดงครับ
เจมาครั้งแรกป่ะ
มาครั้งแรกครับผม
บอกความรู้สึกเลย
โอ้ตื่นเต้นมากพี่
ครับขอให้สนุกกับ Fight Club Thailand ครับ
ครับผมครับ
แนะนำตัว
ชื่อโฟครับโฟซ่าหัวใจไก่ชนครับ มาจากปากช่องครับ
ปากช่องเลยเหรอครับ
ใช่ครับพี่
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยครับ
บอกความรู้สึกหน่อย
เฉยๆครับ
เฉยๆนะขอให้สนุกกับ Fight Club Thailand ครับใส่ฟันบอกอาจารย์ หันหน้ายืนประกบกันมองหน้า นะ3 นาทีนะให้เต็มที่แล้วก็ฟังกรรมการผู้เดียวโอเคพร้อมพร้อม แยก
ครับหุ่นใกล้เคียงหน้าตาใกล้เคียงความดี ไม่ยอมอย่าไปยอม เอาดิ พี่ไหวว่ะกลัวกันที่ไหนเล่า กลัวกันที่ไหนกลัวกันที่ไหน ก้าวออกอาวุธนะครับขอชมนะครับขอชมก้าวออก โดนไม่โดนไม่เป็นไรครับก้าวออกอาวุธครับ แน่นกันทั้งคู่ครับ เตะสูงได้ นี่มันอย่างนี้นะครับเตะสูงเตะอะไรได้หมดนะครับน่าจะมีวิชาดูแล้วน่าจะเป็นเทควันโดนะครับเสื้อน้ำเงินนะฮะ ข้างบนจะถ่ายคลิปนะครับรบกวนนะครับ
พร้อมไป
ใจสู้มากครับคู่นี้ ขอเสียงตบมือเชียร์ด้วยครับ ขอไปครับ ขออนุญาตนะครับประกาศเพิ่มเติมนะครับ มีรางวัลเพิ่มเติมจาก BK FC ให้คู่ดูเดือด 4,000 ต่อด้วย คุณโบ๊ทนะครับให้อีก 6,000 เป็นคู่ดูเดือดได้คู่ละ 10,000 บาท ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีนะครับผม ขอบคุณแบรนด์ BKFC นะครับ อาวุธครบนะครับเตะทั้งต่อย เดี๋ยวเบรกก่อนไม่รู้ว่าโดนกระจับหรืออะไรหรือเปล่านะครับคู่นี้ดูเดือดเหมือนกันครับคู่นี้ดูเดือดเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ครับรุ่นยิ่งรุ่นใหญ่ยิ่งเตะมันเลย ดูเดือดดูเดือด โอ้ยเตะเลยหัวทุกดอก ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ปรบมือให้กำลังใจนักสู้เลย
จิ๊บจิ๊บเหรอครับ
Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงคนเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้าไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้าในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าจะฟัดก็ฟัดกันเลยไอ้สัตว์มึงอย่ามาทำเรื่องตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้